สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม <coughs> มาดูพระรายการแรกครับ พระรายการแรกวันนี้ก็เอานี่ดีกว่าครับ รายการแรกนะฮะ นี่ครับ วันนี้ผมได้จอบเล็กมาหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ พระจอบเล็กลงเงินพิมพ์นิ้วกระดกนะครับ นี่โอ้สวยงามดูนะฮะ เนี่ย ดูเนื้อเกินนะครับ เนี่ยธรรมชาติแล้วดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ฮะหูปิงนะครับ หูปิง นี่ นี่ฮะ ธรรมชาติจริง โอ้โหพระ อย่างเงี้ย ดูนะครับ เนี่ย นี่ครับจอบเล็ก น่ารักมาก เนี่ย แข้งติดนิ้วกระดก ดูนะครับ นี่ครับด้านข้าง นี่ฮะ ด้านหลังฮะ การแต่งตะไบครับโบราณนะครับเนี่ย นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบครับผม รายการที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สอง นี่ครับ อันนี้เป็นนางพญานะครับ นางพญาเข่าโค้งนะครับ นี่ฮะ ไม่ใช่เข่าโค้ง ผมว่านั่นเป็นสังคตินะครับ สังคติ นี่ฮะ แล้วเนื้อหาเขาสวยมากครับ นี่ครับ สังคติเก่าๆอย่างเงี้ย โอ้โห ดูธรรมชาติเขา แล้วดูนี่นะครับ เห็นไหม ดูความเก่าแล้วดูเนี่ยตามซอกครับ จะมีเขาเรียกว่าเนี่ย ดำๆความเก่า นี่พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์สังกติอ่ะ <coughs> นี่นะครับ โอ้โห ดูเนื้อใต้ฐานครับ นี่ฮะ พิมพ์สังกตินะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบ ครับผม แบ่งปันเลยนะครับ สังกติ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ สามครับ อันนี้เป็นหนุมานหลวงพ่อชำนาญวัดกุดีกุดีทองนะครับ นี่ฮะ จังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อชำนาญครับ เป็นพระอีกองค์นะครับ ที่ค่อนข้างจะหายากครับ นี่หลวงพ่อชำนาญ เป็นหนุมานนะครับ นี่ฮะ นี่หายากครับ เนื้อแบบคล้ายๆเหมือนเนื้อ เนื้อเรียกเนื้ออะไร เนื้อสตะโลหะนี่ครับ นี่ฮะ เก่าจริง หนุมานนะครับ หลวงพ่อชำนาญเนี่ย นี่ฮะ เล่นหากันในพื้นที่ก็มีราคานะครับ อันนี้มาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ครับ เอา เอาห้าร้อยบาทก็แล้วกันครับหลวงพ่อชำนาญครับพระ พ่อชำนาญนี่ฮะตัวจริงเลยนะครับ วัด วัดกุดีครับวัดกุดีทองอะไรนะครับที่อยู่ อ่า ปทุมธานี ต่อไปนะครับเป็นอันนี้พระคุณแผนนะฮะกุพระธาตุพนมนะครับ พระคุณแผนพระธาตุพนมนะครับนี่ฮะกุพระธาตุพนม พระคุณแผนนะครับดูนะฮะพระดูง่ายจริง ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ search หาข้อมูลเลย นะครับผมว่าเป็นพระคุณแผนพระธาตุพนมหรือเปล่าครับนี่ฮะเก่าคลาสสิกสุดๆเลยครับ นี่ฮะ พระคุณแผนพระธาตุพนมเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะหายากครับอย่างเงี้ยดูนะครับ แล้วเก่าสุดๆเลยสี่ร้อยห้าสิบนี้ผมว่าราคา นี่ฮะเบาวิวเลยนะครับนี่ครับ โอ้สุดยอดนะครับแบ่งปันเลยนะฮะ พระคุณแผนพระธาตุพนมครับนี่ฮะ นี่ครับสวยงามมาก เอาสี่ร้อยห้าสิบครับหายากพระดูง่ายครับผมต่อไปรายการที่ ที่ห้าครับ ที่ห้ามานี่ฮะ อันนี้เป็นรูปถ่ายกระจกทรงพระเจริญของในหลวง อันนี้นี่ฮะ หน้าในหลวงยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับนี่ครับ หายากครับผมข้างหลังเป็นภาพประจำวันครับนี่ฮะ ยุคเก่าเลยนะครับ นี่ฮะหายากครับเหรียญ ทรงพระเจริญนะครับ ยุคนั้นก็พระเกจิหลายๆองค์นะครับปลุกเสก นี่นะฮะ เป็นรูปถ่ายกระจกนะครับสวยเดิมๆเอาสี่ร้อยบาทนะครับรูปถ่ายกระจกทรงพระเจริญนะครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่หกครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับนี่ฮะเป็นพระผงรูปเหมือนครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม นี่ครับหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ พระดูง่ายครับ นี่ฮะ นี่ครับผม หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ จังหวัดประจวบนะครับพระนี่ฮะสวยเดิมๆครับสี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อท้วมนะครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยครับอันนี้ พระแท้ดูง่ายครับผมนี่ฮะ พ่อท้วมครับผมสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ เจ็ดครับผมเจ็ดอันนี้เป็นรูปหล่อเศรษฐีนวโกฏนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ฮะ หล่อโบราณดูความเก่าดูความเป็นโบราณคลาสสิก นี่ฮะเศรษฐีนวโกฏนะครับดูนะฮะ แล้วดูการหล่อนี่ครับ อักขระยันต์เต็มไปหมดเลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่หล่อโบราณเก่าๆเงี้ย เราดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะหล่อโบราณเลยนะครับเห็นไหมตะไบเก่าๆโบราณเงี้ย นี่ฮะเศรษฐีนวโกฏ เป็นพระน่าค้นหาและน่า ใช้ครับผม นี่ นะครับ เนื้อนี่อมเขียวนะครับนี่ดู โอ้ยครับขี้ฝุ่นหยักใยเต็มหมดแล้วครับ ดูนะฮะหล่อโบราณคลาสสิกมากผมว่าพระองค์นี้น่าจะมีอายุครับมีอักขระด้วย เศรษฐีนวโกฏนะครับหล่อโบราณ เอาสี่ร้อยก็แล้วกันครับอ่ะหล่อโบราณนะครับนี่ฮะดูง่ายครับ รายการที่เจ็ด พระเศรษฐีนวโกฏหล่อโบราณต่อไปรายการที่แปดครับ ที่แปดพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ฮะเป็นบล็อกที่มีย่ามนะครับ นี่ครับ เป็นพระน่าใช้อีกองค์นะครับนี่เห็นไหม พระอยู่ในเลี่ยมเดิมๆครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณเลยฮะเลี่ยมแบบ เดิมจากวัดเลยนะครับนี่ฮะพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยครับนี่เป็นอีกพิมพ์ที่นี่ฮะน่า น่าใช้ครับหลวงพ่อกวยเนี่ยพระศิวลีนี่ผมบอกว่านาชาริตินะครับพระศิวลี นี่ฮะคาถาหัวใจของพระศิวลีครับ นาชาริติ โอ้โห สี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ องค์ นี่ฮะขนาดใช้น่ารักดีนะครับสี่ร้อยบาทหลวงพ่อกวย พระศิวลี ต่อไปรายการที่ <coughs> ที่เก้าครับ <coughs> พระผงสุพรรณนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ ดูเนื้อนะครับเนื้อเห็นไหมครับเนื้อนี่มันมากครับผม นี่ครับ ดูนะครับเห็นไหมหน้าอกแขน นี่ฮะตรงนี้แขนก็จะขอดขอดไว้นะครับแทบจะไม่ติดเลยครับ นี่ฮะเป็นพระอีกองค์นะครับ นี่ฮะ รอยคูดความเก่า โอ้ได้หมดครับนี่ฮะรอยนิ้วมือก็ยังเห็นลางๆนะครับเพราะว่าเป็นพระอาจจะใช้มามั่งครับนี่ฮะ นี่ครับพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับเอาเป็นว่าพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับ นี่ฮะ ชื่นชอบหรือสนใจกันจริงๆนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับนี่ฮะพระผงสุพรรณนะครับ สี่ร้อยห้าสิบรายการที่ เก้าครับต่อไปรายการที่สิบ ที่สิบมานี่เลยครับเดี๋ยวอนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ครับรายการที่สิบ เป็นหลวงปู่สุขครับผม นี่ฮะหลวงปู่สุข พิมพ์ประภามณฑลนะครับ นี่ฮะข้างจะรอยแต่งแล้วก็ตบด้วยตะไบนะครับนี่ฮะ นี่ครับข้างแต่งข้างปั๊บแล้วตบด้วยตะไบนะฮะ นี่ฮะพระองค์นี้จะเห็นจานลางๆอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหม เป็นพระที่มีจานครับลางๆนะครับนี่ฮะ ร่องรอยการตบหรือแต่งด้วยตะไบนะครับนี่ เราดูใบหน้าด้านหน้าครับนะครับ โอ้เก่าคลาสสิกมาก ปู่สุของค์นี้คลาสสิกจริงครับดูสวยมากครับ นี่ฮะ เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับหลวงปู่สุขรายการที่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดมาครับ อันนี้พระจันลอยนะครับ วัดปราสาทบุญยวาสนะครับ พระจันลอยวัดปราสาทขออนุญาตแกะเลยนะครับ ตรงนี้นี่ สวยคลาสสิกเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ เจ้าของเขาใช้อยู่นะครับ นี่ครับ วัดปราสาทบุญยวาสเป็นพระจันลอยครับ ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ นี่ฮะ อืม ดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ พระจันลอยวัดปราสาทเห็นไหมครับเราดูนะฮะ เห็นไหม เนี่ยยางละลายหมดแล้วครับ ดูนะครับ ความเก่าเขาความคลาสสิกดูนะฮะ เห็นไหม เนี่ย โอ้โหดูเนื้อ ดูนะครับ นี่ครับ พระ ดูง่ายๆครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยยางละลายหมดแล้วนะครับ พระจันลอยนะฮะพระปราสาท นี่เอาเอาห้าร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับ พระจันลอยวัดปราสาทน่ารักมาก นี่ครับ โอ้โหด้านหน้า นี่ครับห้าร้อยห้าสิบรายการที่ สิบเอ็ดต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองเป็น นี่ครับ อันนี้พระผงไม่รู้ที่นะครับ นี่ฮะ เป็นพระผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลาน ดูความเก่าเขาดูยันนะฮะ นี่ฮะ เนื้อผง โอ้ยแล้วพระ อย่างเงี้ยพิมพ์แปลกๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีอายุเก่าจริงคลาสสิกดูใช่ไหม นี่ฮะเก่าคลาสสิกจริงครับ มีเกษาด้วยนะครับนี่เกษาใช่ไหม เกษาหนึ่งเส้น นี่ฮะอยู่ตรง ซอกแขนขององค์พระ ห้าวนี้นะว่าน่าจะมีพระดีปีลึกนะครับ เนี่ย ดูคลาสสิกดูง่ายครับ อันนี้ทราบที่จัดไปเลยเอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ เนี่ย โอ้โหพระเก่าจริง สี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสามครับ อันนี้เป็นเหรียญนี่ฮะเหรียญชินราชนะครับ สภาพอาจจะใช้มาหน่อยแต่เนี่ยฮะร่องรอยความเก่าและมีประหลอดให้เห็นนะครับนี่ฮะเห็นไหม ประหลอดเนี่ยเนื้อชินตะกั่วนะครับเขาเรียกว่าชินตรานะครับ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่ฮะ ร่องรอยการ ตัดขอบแล้วดูนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังเห็นไหมความเก่าเขานี่ ชินตะกั่วยังมีประหลอดให้เห็นอยู่นะครับ เนี่ยประหลอด ขาวๆนี่ครับ นี่ฮะตามกาลเวลาครับ หู หูก็เริ่มเสื่อมสภาพลงครับนี่ฮะ พระยุคเก่าจริงๆชินราช นี่ครับชินราชเก่ายุคเก่าเลย เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับชินราชยุคเก่านะฮะนี่ฮะ น่าจะเป็นขอบตัดขอบแบบเอ้ไม่แน่ใจนะครับว่าขอบแบบไหนครับนี่ฮะ นี่ขอบกระบอกว่าครับนี่ครับ เก่าจริงคลาสสิกนะฮะนี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบรายการที่สิบสามต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ พระองค์นี้นะฮะ เป็นพระที่เขาล้างครับ ล้างแบบใสสะอาดมาก ดูนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ แม่ นี่นะครับ เป็นผ้าที่เขาล้างมาครับ ดูใบหน้านะ ผมให้ดูใบหน้านะครับ เห็นไหม แล้วพระล้างพระมีมิติลึกลึกนะครับ ดู เห็นไหมครับ ลึก นี่ฮะ ลึกจริงๆ ใต้ฐานนะครับ เห็นไหม ร่องรอยช่อชนวน นี่ครับ มาดูด้านข้าง อือหือ นี่ฮะ ลึกจริงๆครับ มีเอกลักษณ์และมิติเลยนะฮะ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ฮะ สวย สวยพระองค์นี้ นี่ฮะ ถ้า แบบเป็นธรรมชาติจริงสวยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อเขาสวยมากๆ แล้วเนื้อแบบ นี่ฮะ ปังเลยนะฮะ ความเก่าได้เลย นี่นะฮะ องค์นี้ผมขออนุญาตเปิดที่เอา เอาหกร้อยบาทนะครับ นี่ครับ พระดูดีมีมิตินะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้โห ดูนะครับ เห็นดู ดูฐานบริเวณนี้ครับ เห็นไหม ลึกนะครับเนี่ย นี่ฮะ หกร้อยบาท ผมว่าราคานี้นี่สวยงามมากครับ นี่ครับ พิมพ์นิยม นะครับ น่ารักนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กสันทัด นี่นะฮะ เอาหกร้อยแล้วกันครับ รายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ นี่ฮะ พระสังฆจายกุอัมพวาครับ อันนี้ลอง search หาข้อมูลได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ พระสังฆจายกุอัมพวา เห็นไหม นี่คาบกุเก่าเนี่ย มีคาบกุด้วย นี่ฮะ คาบกุ เอา เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ กุอัมพวานี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ คาบกุเก่า เป็นพระเขาเรียกพิมพ์สังฆจายพุงป่องนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ย นี่ฮะ คาบกุเก่าๆ สี่ร้อยห้าสิบ ผมว่าราคานี้ นี่ฮะ ไม่ต้องไปเดินให้เหนื่อยครับผม ต่อไปรายการที่ สิบหก นี่ครับ อันนี้เป็นพระพิมพ์เข่าบ่วงนะครับ นี่ฮะ เข่าบ่วงหรือขาบ่วง เข่าบ่วงนะ เป็นเรือบือนะครับ กุเรือบือ หลวงปู่เอี่ยมครับ วัดสะพานสูง นี่ฮะ เอกลักษณ์ก็คือสองโค้ดนะครับ นี่ฮะ ต่อโค้ด ยันลงไปนะฮะ อันนี้เป็นพระลงกุมานะครับ กุ เรือบือครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับ กุ ติดเต็มองค์พระเลยนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์เข่าบวงครับหายากอีกพิมพ์นะครับผม นี่ฮะพระน่าใช้น่าเก็บครับ อันนี้เอาห้าร้อยห้าสิบครับผมเรือบือนะครับนี่ฮะห้าร้อยห้าสิบโอ้โหราคานี้ผมบอกตรงเลยว่าสวยงามครับต้องจัดแล้วครับเรือบือรายการที่สิบหกนะครับห้าร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ แกะเลยนะครับผม โอ้พาวนี้นี่คลาสสิกจริงๆเลยครับ นี่ฮะ เห็นไหม ดูใบหน้านะครับ อือหือ พาวนี้ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมและพิมพ์ดูนะครับดูใบหน้าดูตาท่านนะครับ นี่ฮะ โอ้สวยแล้ว นี่ธรรมชาติ นักแข้งคมเนี่ยนี่ฮะ เราดูนะครับเห็นไหม ความเก่าเขานะครับนี่ฮะ โอ้ยพระ เนี่ย พระคือจะมีเนื้อความเก่าธรรมชาติเขาเราดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม นี่ฮะธรรมชาติเขา เนี่ย โอ้พระสวยจริงๆครับพระองค์นี้นะฮะนี่ครับ นี่ครับ โอ้ดูตานี้แบบ แบบเป็นร่องกลีบลึกๆเลยครับนี่ฮะเห็นไหม มีเนื้อเกินอยู่ตรงฟันแล้วคางลึกๆนี้ฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมดูอย่างเงี้ยมีมิติแล้วสวยจริงๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากหลวงพ่อเงินพิมพ์ พิมพ์นิยมนะครับดูนะฮะ เห็นไหม โอ้โหลึกมีมิติจริงๆ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ฮะดูบริเวณตรงนี้ฮะผมขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับโอ้โหสาสนิมสนิมขึ้นเต็มนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเจ็ดร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด อันนี้เป็น รูปหล่อก้นระฆังครับเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ ดูตานะครับตาท่านเห็นไหม เราดูนะครับตะกั่วลองพิมพ์หลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแค นี่ฮะ นี่ครับลอง search ลองเก็บข้อมูลดูนะครับแล้วก็ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับนี่ฮะ เห็นไหม ตะไบก้นนี่ฮะ ระฆัง นี่ครับ ก้นระฆัง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ฮะลองปั๊มเอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ เนื้อตะกั่ว ต่อไปรายการที่ สิบเก้าครับสิบเก้าผมได้พระเนื้อดินมาองค์นึงฮะ พระเนื้อดินองค์นี้ผมอ่าเป็นพระเนื้อดินเก่าครับ นี่ครับ เจ้าของพระบอกกุ อ่าพระกุเป็นพระสัน เดี๋ยวมาแกะดูด้วยกันนะครับแกะพร้อมๆกันเนี่ยกรอบดูกรอบก็รู้นะครับกรอบเก่าจริงใส่มาแบบนี้เลยฮะ บอกเป็นพระสันกุชัยนาท เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม นี่ฮะว่าเป็นพระสันหรือเปล่า นี่นะครับ โอ้ยเนื้อเก่ามาก ก็ดูนะ นี่ธรรมชาติเขาจริงๆดูนะครับความสวยเขานี่ คือไม่มีกระท้อครับแต่ความเก่าของนี้บอกตรงเลยว่าโอ้โห นี่ฮะ มีอายุจริงดูความเก่าเนี่ย แม่บอกตรงเลยว่าพระชุดนี้นี่ ที่ได้มานี่ไม่ธรรมดานะครับผม นี่ฮะดูโอ้โหเก่าไงอย่างเงี้ย นี่ครับเห็นไหม ผมว่าเป็นพระสันนะครับเนี่ย พระสัน กุชัยนาทอะไรนะครับนี่ฮะดูความเก่าของด้านหลัง เป็นพระเนื้อดินแบบ แม่คลาสสิกจริงครับนี่ฮะ โอ้โหเราดู เนี่ยธรรมชาติเห็นไหมเส้นแตกเนี่ย นี่ครับเห็นไหม น่าจะเกิดจากแม่พิมพ์ครับการกด เนี่ยคือเขาพระก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ได้ความเก่าหมดเลยเอาเจ็ดร้อยครับองค์นี้นะฮะเจ็ดร้อยทราบที่จัดไปครับ ผมว่าน่าจะเป็นพระสันนะ เจ็ดร้อยบาทรายการที่ สิบเก้าเก่าจริงๆองค์นี้นะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบครับ ยี่สิบนี่พระสมเด็จนะฮะองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ครับพระสมเด็จ นี่ฮะ เราดูเนื้อดูพิมพ์นะครับ จำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านี่ฮะเป็นพิมพ์ นี่ฮะสมเด็จ นี่ครับ บางพรมหรือว่า วัดระฆัง หรือว่าพิมพ์ย้อนยุคครับผมนี่ฮะผมก็ นี่ครับไม่ค่อยแม่นฮะ ได้มาแบบนี้เลยครับ ดูตัวตัดด้านข้าง เข้าเนี้ยเนี่ย ดูนะครับเห็นไหม ค่อยๆไล่ ดูด้านหลังนะครับ มันจะมีคราบอะไรปกคลุมอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคราบเนี้ย นี่ฮะเห็นไหม คราบปกคลุมมุมผ้าอยู่ครับ นี่ฮะแล้วเก่าคลาสสิกจริง ดูโอ้โหดูบริเวณนี้ เนี่ยถ้าดูด้านข้าง มันมันมีเหมือนคราบอะไรปกคลุมนะด้านหน้าครับพิมพ์พระแล้วสวยจริงๆนะนี่ฮะ นี่เอาห้าร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดเอานี่ฮะ อันนี้เป็น พระหลวงปู่สุขนะครับ เลี่ยมใช้อยู่ ดูธรรมชาติเขานี่ไหมเราโบราณ ความเก่าเขานี่ฮะ เป็นหล่อจริงนะครับนี่ฮะ พระจะหล่อแล้วตัดเห็นไหมตัดจะเอียงหน่อยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ มาดูด้านหลัง นี่ฮะ นี่ครับร่องรอยการจานนี้ผมคิดว่าน่าจะจานใหม่ครับนี่ฮะ น่าจะให้พระเกจิจารหรือว่าใครจานแน่นอนเลยครับนี่ฮะ แต่ดูแล้วพระองค์นี้เก่าคลาสสิก ลองดูด้านข้างพระเบสิกพระพระเนี่ยหนาครับ นี่ฮะ โอ้เก่าคลาสสิกจริงนี่ นี่นะฮะ เอา เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสี่ร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง นี่นะครับรายการที่ยี่สิบสอง เอา นี่ฮะเป็นนางพญานะครับนางพญา อันนี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับผมจะแกะให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ นางพญาเข่าตรง โอ้ นี่ครับส่วนมากพระเนี่ยเขาจะเลี่ยม เลี่ยมเสร็จแล้วก็ชอบ องค์ไหนก็ขึ้นคอมั่งอะไรมั่งครับเนี่ย เนี่ยเป็นความชอบของ เจ้าของพระนะครับนี่ฮะเห็นไหม พิมพ์เข่าตรงนะครับแล้วดูเนื้อหาดูมวลสารนะครับ พระองค์เนี้ย คือ เนื้อหาดีมวลสารดีมากครับนี่ครับ นี่ครับ จะถึงยุคพระกุหรือไม่ยุคพระกุแล้ว นี่ฮะผมให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูนะครับผม นี่ครับเผื่อชอบนะครับ เนี่ย นางพญาพิมพ์เขาตรง นี่ครับดูแม่เนื้อ สุดยอดครับ สี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับนางพญาเขาตรงนี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบ แม่พาเงี้ยต้องจัดแล้วนะครับสี่ร้อยห้าสิบสวยๆเงี้ย ผมครับรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาห้าชายครับ เผ้านี้คือธรรมชาติเขาเนี่ยมีสร้อยทวารแล้วมีพิมพ์มีขี้ตาครับองค์นี้จะมีเม็ดแร่ปะปลายนะครับผม เม็ดแร่ก็คือเม็ดนี่ฮะ เม็ดแร่เม็ดขี้เบ้าอะไรนะประปรายเต็มองค์พระนะครับ นี่ฮะธรรมชาติของเขาการหล่อ นี่ครับ ใต้ฐานก็จะเป็นตะไบรอน นี่เอาหกร้อยบาทแล้วกันครับนี่พี่ๆอันใดดูแล้วชอบนะครับ หกร้อยบาทจัดไปนะครับนี่เม็ดเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดขี้เบ้าครับนี่ฮะ เห็นไหม ตามองค์พระนะครับเม็ดขี้เบ้า นี่ครับขี้ตาห้าชาย หกร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่นี่เป็น นี่ฮะพระเลี่ยมเก่าเลี่ยมมาอย่างนี้เลยฮะเป็นพระสังฆจายหลวงปู่โตนะครับ อันนี้ นี่ฮะผมไม่แน่ใจว่า ใช่หรือไม่ใช่ให้พี่ๆ เอฟ ซี พิจารณาเอาแล้วกันครับพระจะมีปีกด้วยครับปีกหรืออ่าเขาเรียกว่าประกบกบหน้าประกบหลัง นี่ฮะใบหน้าดูตาครับคมชัดดูนะฮะหรือจีวรแล้วดูนะฮะหลวงปู่โต คือเป็นพระสภาพใช้มาครับนี่ฮะจะมียันตรงนี้ ดูนะฮะยันเห็นไหมนูนขึ้นมาแล้วนี่ฮะความเก่าเขาดู วัดประดู่ชิมพีนี่เห็นไหมโอ้เก่ามากครับ นี่ฮะ ใต้ฐานก็จะ แหมผ้าองค์นี้คือเขาเลี่ยมไว้อะ เนี่ยมีตะเข็บเนี่ยตะเข็บเห็นไหมครับ เนี่ยตะเข็บอะเห็นไหมครับ ผ้าองค์นี้เราดูเม็ดผสมพระใช้มานะ โอ้มีมิติมากครับ นี่ฮะ ดูนะครับปู่โต๊ะ พิมพ์สังใจครับเนื้อผงใบลานนะครับ เนี่ยโอ้โหพระใช้มาอย่างเงี้ยดูใช่ไหม นี่ครับ ธรรมชาติความลึก ความหน้าตาเห็นไหมตาคมชัดนี่ฮะ เห็นไหมครับเนี่ยสวยจริงครับเนี่ย เอาหกร้อยห้าสิบครับผม กูโต๊ะนะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้าครับมาครับนี่เป็น นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนี่ครับดู นี่ใบหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นี่ฮะ แล้วก็องค์พระนี่ครับ นี่เห็นไหม เก่าธรรมชาติเขา ช่อชนวน ครับ นี่ฮะพิมพ์นิยมครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ารายการที่ ยี่สิบห้าครับ สุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับผม นี่ฮะรายการที่หกเป็นอันนี้เป็น พระสมเด็จคะแนนหลังยันนะฮะนี่ฮะยัน ไม่รู้ว่ายันอ่านออกอ่านว่าไงไม่รู้นะครับนี่ฮะ ตรงนี้มีกระเทาะนิดนึงนะฮะนี่ครับไม่เยอะนะครับกระเทาะนานแล้วครับเจ้าของ เลี่ยมกับเจ้าของน่าจะ กระเทาะตามกาลเวลาพระสมเด็จคะแนนหลังยันหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ฮะ องค์นี้นี่ เป็นพระที่น่าใช้และหายากจริงครับ นานๆจะเจอสักองค์นะครับนี่ยันอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ลองแคปรูปนะครับยันเงี้ยหงน้ำมันอย่างเงี้ยหายากแล้วพระน่าใช้ หลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สวยเดิมครับผม ผมขออนุญาตเปิดที่เอา เอาห้าร้อยห้าสิบกว่าแล้วกันครับองค์นี้นะฮะพระน่าใช้จริงรายการสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดนะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับสนใจพระองค์ไหนก็ ก็โทรมาสอบถามโทรมาปิดกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้าโจแจนพระเครื่องวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ